ฝึกไปฝึกมาอ้าว ได้จิตกลับมาอีกแล้ว ใช่ไหมเพราะไม่เห็นจิต เกิดดับ นะ ไม่เห็นจิตเป็นละหูปริวัติตัง นะเนี่ย อัญญเทวะอัญญังอุปัชติ ดวงหนึ่งเกิดดวงหนึ่งดับ อย่างนี้ นะพอเรามาเห็นจิตเกิดดับเรื่อยๆโดยอุบายของพระศาสดาด้วยอานาปานสติบ้างการละนันทิบ้างอะไรก็ตาม ปุ๊บเนี่ย เราจะย้อนกลับไปที่นามรูปเดิมทันทีเลยที่เราเคยเห็นเกิดดับมันมาก่อน เราเคยเห็นรูปเกิดดับ อย่างไร แล้วเราเกิดทิฏฐิความเห็นขึ้นว่ารูปไม่ใช่ตนไม่ใช่ตัวตนจริง เป็นของชั่วคราวเป็นธาตุตามธรรมชาติ ก็จะไม่ต่างจากจิตเลย ดังนั้นถ้าเราเห็นจิตเกิดดับวิญญาณเกิดดับบ่อยๆเราก็จะรู้เลยว่าจิตไม่ใช่ชีวิตจิตไม่รู้เรื่องอะไรเป็นธาตุตามธรรมชาติเกิดมาดับเกิดมาดับของมันอย่างนี้ ความรู้สึกจะ เหมือนกันเลยทิฏฐิความเห็นจะเหมือนกันเลยกับการที่เราเคยเห็นรูป เวทนาสัญญาสังขารเกิดดับมาตลอดอย่างนี้ เราก็จะรู้ว่ามันเป็นแค่ธาตุตามธรรมชาติ ทีนี้เราก็จะเข้าใจแล้วอ๋อจิตไม่ได้ยึด ไม่ได้ยึดโน่นยึดนี่ พระเจ้าจึงอุปมาจิตเหมือนกับ เมล็ดพืช นะ หรือแสงที่ไปตั้งบนฉาก ไม่รู้เรื่องหรอกแต่มันทำงานอาศัยกันเกิดขึ้นทำไปตามเหตุปัจจัยเกิดเพราะเหตุปัจจัยไหลไปเรื่อยๆ พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าวิญญาณเรากล่าวว่าวิญญาณเป็นปฏิจจสมุปปนธรรม โดยปริยายเป็นนั้นมาก วิญญาณเกิดเพราะเหตุปัจจัยดับเพราะเหตุปัจจัย สีเขียว เกิดเพราะเหตุปัจจัย เหตุปัจจัยคือ มีฉาก มีลำแสงและต้องชนกัน ถ้าไม่ชนไม่เกิดชนก็เกิด สองอันต้องกระทบกันนี่คือเหตุปัจจัยของมัน นี่คือลักษณะของธรรมชาติที่ถูกเรียกว่าปฏิจจสมุปปนธรรม มันเกิดมาได้ยังไงรัศมีสีเขียวเกิดมาได้ยังไง ก็เกิดเพราะลำแสงกับฉาก ฉากไม่มี ก็สีเขียวก็หาย ฉากมีแต่ลำแสงดับ สีเขียวก็หาย นี่ไงปฏิจจสมุปปนธรรมเข้าใจดีๆนะคำนี้ยาก คนทั่วๆไปไม่ค่อยเข้าใจ คำนี้เหมือนง่ายแต่ก็ยากเหมือนกัน ปฏิจจะสมุปปันแล้วก็ธรรม ปฏิจจะแปลว่าเหตุ สมุปปันคือเกิด ธรรมคือธรรม เหตุเกิดของธรรมหรือธรรมที่เกิดแต่เหตุ หรือธรรมที่อาศัยเหตุในการเกิด ธรรมทั้งหลายอาศัยเหตุเกิดทั้งสิ้น อยู่ๆจะมาเกิดลอยๆ ความอยากจะมาเกิดลอยๆไม่ได้ ความอยากต้องมีเหตุในการเกิด อยู่ๆจะอยากได้ยังไง นะ มีไม่ได้ พระเจ้าบอกความอยากต้องมาจากเหตุ เหตุมันคือ เวทนา ต้องมีเวทนาก่อน และเวทนาจะเกิดลอยๆก็ไม่ได้ อยู่ๆยังบอกว่าสุขจังเลย สุขจากอะไร ต้องถามเหตุ หรือทุกข์จังเลยก็ว่าทุกข์จากอะไร ต้องสาวหาเหตุไง ใช่ไหม พอสาวหาเหตุไปปุ๊บเนี่ย พระองค์ก็บอกว่า เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา ใครในโลกนี้จะบัญญัติซึ่งความสุขและความทุกข์โดยปราศจากผัสสะทั้ง6เป็นไปได้ไหม ไม่ได้ไง ไม่ใช่ฐานะ